ครับสำหรับคลิปนี้บ้านสวนหนึ่งนิรันดร์ก็จะมา แนะวิธีลอกกาบอ้อยยังไงไม่ให้มีปัญหาเรื่องแตกตาข้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเลือกก่อนนะครับว่า เราจะ ลอกกาบไหนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเห็นกาบง้างๆเราก็ลอกออกหมด มันอย่างนั้นมันจะเกิดปัญหาแตกตาข้างขึ้นมาได้ เพราะว่าอ้อยเขา จะมีอาการแบบว่าเหมือนถูกรบกวนมาก เขาก็จะเกิดอาการแบบว่า อยากจะขยายพันธุ์นะครับ เหมือนว่าเราไปรบกวนเขาเขา จะตายอย่างเงี้ยเขาก็จะแตกตาข้างขึ้นมาได้นะครับ ถ้าเราไปลอกกาบนะครับ การ เลือกก็คือเราต้องเอาเลือกที่มันแห้งๆจริงๆนะครับนี่ครับ อย่างนี้นะครับ แห้งจริง ๆ ตั้งแต่ตรงบริเวณนี้เลยถึงตรงนี้เลยนะครับ ตรงสันที่เขาต่อกับบริเวณข้ออ้อยนะครับ เราก็เลือกออกเลยนะครับ เลือกออกเลย เพราะว่าใบเขาแห้งอย่างนี้เขาไม่สังเคราะห์แสงไม่ ปรุงอาหารแล้วนะครับ แต่ ถ้าเป็นกาบใบที่ยังมีเขียวๆอยู่เล็กน้อยแบบนี้ เราก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปดึงเขานะครับ เราก็ปล่อยไว้ก่อน ให้เขาได้ช่วยเพื่อนปรุงอาหารสร้างอาหารเพื่อมาบำรุงลำต้นก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับใบบริเวณนี้ครับ ยังเขียวๆอยู่ เราก็จะเหลือไว้ก่อนนะครับ ยังไม่เอาออก ตอนแรกผมปลูกใหม่ๆ ผมก็ไม่รู้นะครับ อันไหนที่มันสีง้างๆหน่อยผมก็ดึงออกหมดเลยนะครับ พอหลังๆมามันเกิดปัญหานะครับ โดยเฉพาะอ้อย ประเภทที่ ขยายพันธุ์ง่ายๆ อย่างสุพรรณ50อย่างนี้นะครับ ถ้าเราไปกระทบกระเทือนไปลอกกาบบ่อยเกินไปนี่ มีปัญหาแน่นอนครับ เรื่องแตกตาข้างนะครับ นี่ครับ นะครับ ก็เสร็จไปนะครับ ก็ ลอกแค่นี้นะครับ ส่วนใบที่ยัง มีเขียวๆอยู่แบบนี้เราก็จะเหลือไว้ก่อน เหลือไว้ก่อน ยังไม่ลอกนะครับ เขาก็จะง้างๆนิดนึง แต่ว่าเราจะไม่ลอก นี่ครับ ก็มากอต่อไปนะครับ นะครับ กอต่อไปก็เหมือนกันนะครับ ก็เอาเฉพาะ กาบที่แห้งจริง ๆ นะครับ แห้งจริงๆนะครับ โอ้อ้อยนี่มันเป็นอ้อยรุ่นที่2แล้วนะครับ เพราะตั้งแต่ที่ผมตัดรุ่นแรกขายไปผมก็ ยังไม่ได้มาทำอะไรเขาเลยนะครับ ไม่ได้มาแต่งอะไรมาตัดมีแต่มาตัดหญ้าอย่างเดียวนะครับ นะครับ ก็สุพรรณ50ก็ดีอย่างนี้นะครับ เป็นอ้อยที่สามารถไว้ตอได้หลายตอนะครับ ยิ่งตอ2ตอ3นี่จะให้ผลผลิต เยอะกว่าเดิมนะครับ เยอะกว่ารุ่นแรก นะครับ ก็เอาเฉพาะ กาบที่คิดว่าเขา ไม่มีประโยชน์แล้วจริงๆนะครับ ออกไปนะครับ ส่วนกาบที่เขายังมี อาจจะมีใบสีเหลืองๆแล้วนะครับ แต่ว่าเขา ตรงบริเวณโคนที่เขาต่อกับลำนี่โคนกาบนี่เขายังเขียวอยู่ แล้วก็จะเหลือไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ลอกออกทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวก็จะขยับไป ทีละกอทีละกอนะครับ นี่ครับ กอนี้ก็รกน่าดูเหมือนกัน นี่ครับ ก็จะแต่งหน่อที่มันฝ่อไปด้วยนะครับ เขาจะคัดตัวเองด้วยนะครับ แบบว่าลำไหนที่เขา แตกหน่อไหนที่เขาแตกขึ้นมาทีหลังแล้วโตไม่ทันเพื่อน เขาก็จะฝ่อไปเองนะครับ เราไม่ต้องไปรีบไปดึงเขาทิ้งนะครับ เขาจะคัดตัวเองเลย นี่ครับ ก็มีเครือไม้เครืออะไรเต็มเลยนะครับ ก็ดึงออกนะครับสำหรับกาบไหนที่มัน ดูแล้วว่ามัน แห้งแล้วก็ ไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ เก็บไว้ก็รกเปล่าๆนะครับ นี่ครับ ก็จะมีลำเล็กลำใหญ่ปะปนกันไปนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่สำหรับการ ลอกกาบอ้อยนะครับ เราไม่ต้องไป ใจร้อนอยากลอกเขามากเกินไปนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ เมื่อใบเขาแห้งจริงๆเราก็มาเลาะทีนึงนะครับ อาจจะ เดือนละครั้งอย่างนี้ หรือว่า2 เดือนครั้งก็ได้นะครับ นี่ครับของผมก็มี นอกจากจะมี ใบแห้งแล้วก็ยังมีหญ้ามีเครือครับ ก็พยายามเคลียร์ออกอยู่เรื่อยๆนะครับ มาทำเรื่อยๆ ใบที่มันแห้งมัน ดูแล้วมัน อยู่ไปก็ ไม่ได้ช่วยอะไรก็ดึงออกเลยนะครับ นี่ครับก็มาอีกกอหนึ่งนะครับ กอนี้ก็ เหมือนกันนะครับ ก็มีใบแห้งๆเยอะนะครับ ก็เอาออกเลยนะครับ ก็มองไปด้วยนะครับ ถ้า ดูแล้วว่าเขายังใช้ได้อยู่ก็เก็บไว้ก่อน นี่ครับ ก็ ค่อยๆลอกไปนะครับ ส่วนหน่อไหนที่มันแบบว่า ดูแล้วมันไม่มีอนาคตนะครับ มันไม่น่าจะโตเราก็ดึงออกเลยนะครับ ไม่ต้องเก็บไว้นะครับ ค่อยๆลอกไปนะครับ ไปทีละกอละกออย่างนี้เลย นี่ครับ มันก็จะความแก่ความอ่อนมันก็จะไม่ค่อยเท่ากันนะครับ เพราะว่า มันเป็นอ้อยรุ่นสองที่มันแตกหน่อขึ้นมาใหม่ บางหน่อก็แตกมาตั้งนานแล้วนะครับ บางหน่อก็เพิ่งโผล่ขึ้นมา แต่ถ้าหน่อไหนที่เขาแบบว่า มาแบบ ไม่ทันเพื่อนจริงๆเขาก็จะฝ่อแล้วก็เน่าไปเลยนะครับ ก็จะไม่เป็นลำเลย เขาจะคัดตัวเองด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ ดึงออกเรื่อยๆครับ นี่ครับลอกเลย6 เดือนนะครับนี่อ้อยชุดนี้6 เดือน 7 เดือนก็เป็นอ้อยกำลังเหมาะกำลังทำพันธุ์นะครับแต่ยังคั้นน้ำไม่ได้นะครับ เอาไปคั้นน้ำก็ไม่หวานนะครับ ยิ่งเป็นหน้าฝนนี่ยิ่งแล้วเลยนะครับ5-6 เดือน 7 เดือนนี่ สีก็ไม่นิ่งด้วยนะครับสำหรับสุพรรณ50ครับก็ จะลอกกาบไปเรื่อยนะครับมีอีกหลายแถวที่ยังไม่ได้ทำนะครับวันนี้ก็ เมื่อกี้ก็ตัดหญ้าเสร็จไปนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ